น้องๆวันสวัสดีค่ะน้องๆวันนี้พี่อาจจะมาเล่นฮูลาฮูปให้ดูนะคะ
พี่ขอจันจะเล่นฮูลาฮูปให้ดูใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ๊ย
เอาไหม
พี่ขอจันจะเอาใหม่นะคะน้องๆ อ๋อโอ้โห LS มากค่ะเดี๋ยวขอดูหน้าพี่ขอจันหน่อยนะคะดูหน้าพี่ขอจันหน่อยนะคะ โอ้โหโอ้โหนานขึ้นนานขึ้นอ้าวแค่นี้เองเหรอคะ น้องๆยังดูไม่ทันเลยค่ะเอาแบบว่าเอาแบบนานๆนะคะ ได้ไหมคะนานๆเลย โอเคค่ะ โอ้โหเจ็บเอวไหมคะแบบนี้เจ็บเหรอคะเจ็บแล้วทำไมไม่เลิกล่ะคะเล่นทั้งวันเลยค่ะ <laughs> เล่นจนเล่นเก่งกว่าแม่นะเนี่ย อือหืออือหืออื้อหือ หันหน้ามาทางนี้สิคะน้องๆไม่เห็นหน้าเลยอ่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะหมายถึงอันนี้ค่ะเดี๋ยวแม่เดินเอากล้องเดินเข้าไปเอง
เดี๋ยวพี่จะเล่นให้ดูนะ
เอาพี่ขอจันจะเล่นให้ดูนะ อือหืออื้อหืออื้อหืออื้อหือหันหน้ามาทางนี้สิคะน้องๆเขาไม่เห็นหน้าเลยค่ะ <laughs> พี่ขอจันจะล้ม <laughs> โชว์ตูดให้น้องๆดูไม่ได้นะคะโอ๊ย พี่ขอจันเหนื่อยแล้วเหรอคะ พี่ขอจันเหนื่อยแล้วเหรอคะ <laughs> หล่นแล้ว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 โอ๊ยไม่หล่นไม่หล่นไม่หล่นยังไงยังไง โอ้โหโอ้โห <laughs> อะไรนะคะ
ตีอาจริงกันนะหนัง
ทีนี้เอาจริงแล้วนะคะน้องๆ น้องๆไม่เห็นหน้าพี่ขอจันเลยค่ะโอ้ยป๋าตกใจแล้ว <laughs> โอ้โหโอ้โหโอ้โห
พอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว พอแล้วเหรอคะ
เจ็บเอว
เจ็บเอวแล้วก็เล่นทั้งวันเลยอ่ะบ๊ายบายค่ะน้องๆพี่ขอจันไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ